ใส่น้ำตาล
ไผ ของข่อยบ่ใส่กระเทียม
บ่ใส่กระเทียม
น้ำตาลแบบเปรี้ยวหวานคือเก่าหั่นล่ะ แต่เสียบ่ใส่กระเทียม อันได้ใส่ก็ใส่ไปโลด คันบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
เออ เออ
นี่ลาวหยัง
ค่ะ ตำบักหุ่งบ่ใส่น้ำตาล
อีนี่บ่กินน้ำตาลเลย มันบ่กินน้ำตาล
เน้นปลาแดก
เน้นปลาแดก
เน้นปลาแดกให้มัน
ปลาแดกบ่สุก เค็มนี่แหละ นี่แหละ
เออ มันมักเค็มเนาะ
มันมักนวดเลยเค็ม
25 บาทจ้า
เอาข้าวเหนียว 15
ไปก่อนค่ะ
เอากิน ปลาเขาใส่โฟมเลยหรือเปล่า
เอาปลาดุกอีกตัวหนึ่ง
มาฝากใส่เจ้าเนี่ย
กินไปเนาะ โอ้ ข้าวเหนียวนึ่งแล้ว
ข้าวเหนียวนึ่งมานำ
เนี่ย
ของนั่นอีก สองสามคน บ่ได้เอาปลาบ่ล่ะ
บ่ เอาแต่ตำบักหุ่ง
เอาแต่ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งใส่โฟมเลยจ้ะ
ใส่โฟม ใส่โฟม 35
ตำบักหุ่งเลยนะ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งได้ไหมจ๊ะ 50 บาทพอดีหนู
อาจ้ะ บ่ ก็อันนั้นเด้ๆ
อันไหนอีก
อีซี่
อ๋อ อีซี่
เอ้ย เพราะมันเย็นๆ
ทอน 30 บาทแม่นบ่ อีซี่ 10 บาทแม่นบ่
นี่ โออิชิ เออ บ่แม่น เย็นๆ ก็เย็นๆ
30 บาท ทอน ตัว
บ่ ตำบักหุ่งคือกินกับปีกขา
อันนี้
ยังไงเด้ บ่ได้มีก็ยังไงบ่ แล้วใจเมียสิไปหรือบ่ ถามเราก่อน แม่ไปแล้ว
ไว้ใจบ่ได้นะ
ก็ใส่ไปก่อนนะ
โอเคเน่เขาเรียกอะไร
เดี๋ยวก็ดีนะลูกพอดี
ย่างพาก็ได้ก็ย่างคนไปไหว้ก็เจ้า
ยาย LM แดงซองหนึ่งยาย
เอา
เอ็มแดง LM แดงนี่แน่
ดังเทิงเลย
ยางไปหนูหนูยางไป
ที่สูงเลย
LM แดง
หันมาทางพี่เมย์ส่งก็ต้องไปเฮ็ดผักมาหาคนสิ
เอายังจ้า
ใส่ถุงให้แน่
ใส่ถุง
ร้อนแล้ว
แล้ว เฮ็ดเป็นสูตรเป็นสูตรมันยังอยู่นี่
ใส่น้ำกันเนาะใส่น้ำ
เต็มยัง
ไอ้
ยังไม่เต็ม
ว่าถ้าเด็ก เอาข้าวสวยค่ะ
โอ้ย
กี่ห่อหนู
เอาหยังเจ้านาย
LM เจ้ามาละใจ
85
5 9 10 100
30
เอาอะไรของเจ้าไม่กินอย่างเดียว
30ครับ เอายังจ้า ฮะ คิดว่าเป็นว่า เอาอะไรหนู 45 บาท เอาข้าวไหม 80 บาท 45 เอา 90 บาท มีคนรู้ป่ะ
อาจารย์ขายอะไรด้วยเลย
ไม่รู้ คนซื้อยังไม่รู้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันหลายอย่าง
อาจารย์นี่ชิ้นอะไร
มองเต็มอยู่ว่าขายอะไร
เอาข้าวไหม เอาขนมจีน
สามชุด
โอเค
40 บาท 40
45 บาท
อันนี้ชิ้นอะไร
อันนี้ชิ้น 50 บาท
เป็น
เป็น 45 บาท ชิ้นหนึ่งเหรอคะ
ใจพี่
อาจารย์ขายอะไรด้วย
ครบแล้ว ตอน 5 บาทหนู อันนี้แบ่งไว้
กล้วยโฟมไหมหนูกล้วยโฟมก็มีนะถ้าจะเอากล้วย
อาจารย์นี่สูตรว่าสูตรยัง
ถูกแล้ว
ใช่เปล่า ชื่ออะไรเนี่ย อันนี้เท่าไหร่อาจารย์
20
20 รวมกันหมดเลยนะ เดี๋ยว
ของเพิ่นบอกของเพิ่นในของ
กับของคุณนี่แหละ 50 75 80 90 95 บาท
โตมา โตมา เย้ โตไปไสตัว
โตอยู่ไหนจ้า
โตอยู่ไหน
นี่จังเลยนะ โอ้ ซื้อไหมนะ นี่มาขาดน้ำตีเสมอ คือลูกพี่ใช่ไหม โตไหม
มันบ่ได้ยินเลย
อันนี้หนูเอาอะไรบ้าง
นี่ล่ะกูบอกนะ พอดีมึงตัวเดียวผู้เดียวนะ เขา
20 บาท ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
กูยังว่าอยู่นะ
50 50 49 เอ้ย 45
95 95 อันนั้น 20 บาทเป็นเท่าไหร่
115
ใช่ ใช่
115
ใช่ไหม
50 บาท
ทอน 5 บาท ครับ หนูเอาใส่เลย
เอามาแล้ว
เอาไป เอาแล้วเหรอ
โอ้ เจ้าเอาตีนห้องไว้
เอาตำหยังมาซา ตำหุ่ง จะไปหาเห็ดตะโต๊ะอยู่หั่น
ตั้งไปตะโดนก็ฮู้อยู่ตัว หันมาตำรวจ
เอาเขาจะพอ
จับโต๊ะสี่คนห้าคน
เอา 50 นะ 50 เลย
50 เลยบ่
แซ่บๆ ผมตัวหลายๆ
จัดการให้
ใส่หลายแซ่บหลาย
ให้
ที่ว่าอาจจะแพ้ โอ้โห ได้ยังไง
แพ้ได้ไง
เอาอย่างนี้ โอ้ย อยู่โซกันนะ โซอยู่
เตรียมจานเลย
ลูกเดียวนะ ลูกเดียว บ้าเปล่า
เอาเลย เอาจานใส่ผัก
บ่ เจ้าใส่โลดผัก
เอาเลย
แม่ไปเยี่ยม ขวดหนึ่งจ้าเว้ย
นี่พอมันบ่เขา
เอาไปใส่ เอาไปโลดเบิดนะ เอาไปเลย เอาไปหลายโลดเจ้า เอา 10 บาท อย่างนี้กินโลดนะ ตาย
อย่างนี้กินโลด ตายนะเดียว
หลายคนมันนี่ก็หา
เบิดเอาไปหลาย
เอาไปหลาย
จ่ายค่าเบียร์
ๆ
ว่าของเรา ของเราได้ 300
เดี๋ยวกินข้าวก่อน เฮ็ดเวียกอยู่ยังสิมาเบิ่งตอนนี้
เอาไป เอาไปซื้อเนาะ
จ้า
เมื่อวานมาใส่เห็นลงรถ
อ๋อ ไปไอ้นั่นน้ำลูกชาย ลูกชายพาไปกินเนี่ย ฟ้าพาไปเลี้ยงวันเกิด
ก็บ่เอิ้นเนี่ย
ไปเลี้ยงวันเกิดย้อนหลัง
มียังไง
เอาจานมีแม่เขาจะใส่กบก่อนเขียน
เอาถ้วยก่อน
โอ้กูต้องขวดไปด้วย
10 ขวดเธอเดียวมันไก่
มาเย็นๆมา จะคนออกมาคนละขวดเลยมันแล้วตัวเลยนั่นลำได้กินน้ำกันพอดี กินไหนกินมันเลยยกดังไหนมันจังบ่ได้ว่ากินหน่อยกินหลาย
มันบ่แซ่บ
คนละขวดไปเลย
ใส่แก้วแซ่บเนาะ
คนละขวดไปเลยมันจะค่อยบ่ยาก
ใส่แก้วเหรอ
ใส่แก้ว
ผู้ใดกินขวด
เอาไปกิน
ก็แล้ว
เอาไปกินญี่ปุ่นเป็นบ้างกินญี่ปุ่นเป็นบ้างคนละขวดเลย อ้าว คนละขวดไปเลย
ยกไปยกมัน
เออยกไปยกมัน
กินใส่แก้วมันแซ่บ หาก่อน
ได้ไหมเนี่ย
นี่หยัง
จานเถอะ
จานจาน
โอ้ยจะไปหยาน้ำตำหยาน้ำปืน